สวัสดีคอบอลทุกท่านอยู่กับผม Sir'Paak เป็นประจำบน channel แห่งนี้เข้ามาแล้วฝากกด Subscribe และก็กดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จาก channel Sir'Paak นะครับต่อไปนี้คลิปแบบนี้เจอกันทุกวันเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับกับเซอร์ภาคฟุตบอลท็อปนิวส์ครับรวบรวมข่าวสารฟุตบอลที่น่าสนใจประจำวันมาให้คอบอลได้ติดตามกันนะครับอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับมาเริ่มกันที่ข่าวแรกครับหลังจากที่เอ็มบัปเป้หัวหอกในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีทีมชาติฝรั่งเศสของสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงถูกจับมามีข่าวเกี่ยวโยงกับหลายทีมในยุโรปตอนนี้นะครับอย่างเช่นหงแดงลิเวอร์พูลแล้วก็ราชันชุดขาวและอัลมาดริดครับโดยเฉพาะกับหงแดงเนี่ยนะมีข่าวออกมาอย่างหนาหูเลยว่าว่าจะย้ายทีมมาในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาสยบข่าวลือบนทวิตเตอร์ของตัวเองนะครับโดยมีข้อความระบุว่าทุกคนพูดกันไปเรื่อยแต่ไม่มีใครรู้หรอกนะครับแล้วก็ทิ้งท้ายด้วยว่าคิดถึงทีมของผมจริงๆนะครับซึ่งจากข้อความนี้ก็สรุปได้ว่าเขายังจงรักและก็ภักดีต่อสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงอยู่นะครับแต่เราก็เห็นหลายๆคนเหมือนกันที่ออกมาพูดทำนองนี้แหละสุดท้ายก็ย้ายทีมเหมือนเดิมนะครับต้องรอติดตามกัน ส่วนข่าวต่อมาคือสาลิกาโดนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับดูเหมือนว่าช่วงนี้จะฮอตและก็ฮิตเป็นพิเศษนะครับหลังจากที่มีข่าวว่ากลุ่มทุนจากซาอุดิอาระเบียจะเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรต่อจากไมค์แอชลีย์ซึ่งเป็นเจ้าของทีมคนปัจจุบันนะครับซึ่งว่ากันว่ามูลค่าของทีมอยู่ที่สามร้อยล้านปอนด์นะครับที่จะมีการซื้อขายกันแต่ว่าก็ยังไม่เกิดขึ้นจริงนะยังไม่มีการซื้อขายเสร็จสรรพอย่างเป็นทางการ มีแค่ข่าวว่าจะเข้ามาเทคโอเวอร์ในมูลค่าสามร้อยล้านปอนด์กำลังดำเนินเรื่องกันอยู่นะครับล่าสุดมีข่าวว่านิวคาสเซิลนะครับได้เล็งไปที่มาริซิโอโปเชตติโน่ครับ ซึ่งเป็นอดีตนายใหญ่ของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับว่าจะให้เข้ามานั่งแท่นนายใหญ่ของทีมในฤดูกาลหน้าสำหรับการสู้ศึกฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับว่ากันว่าค่าจ้างที่กุนซือชาวอาร์เจนตินจะได้รับจากเจ้าของทีมใหม่นิวคาสเซิลเนี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบเก้า ล้านปอนด์ต่อปีนะครับหรือประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทและถ้าพอชรับงานนี้จริงมีการจ้างงานด้วยราคานี้จริงเกิดขึ้นจริงนะครับพอชจะกลายเป็นกุนซือที่มีค่าจ้างแพงเป็นอันดับสามเลยนะครับมีเพียงแค่ดิเอโกซิเมโอเน่จากตรามีแอตเลติโกมาดริดและก็เป๊ปกวาเดีโอลากุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้เท่านั้นที่ได้รับค่าจ้างแพงกว่าเขาล่ะครับข่าวต่อมายังคงวนเวียนอยู่ที่ตลาดซื้อขายนักเตะนะครับองเดรโอนาน่าในทวารมือหนึ่งของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับลั่นตรงๆแบบไม่อ้อมค้อมแล้วก็ไม่เกรงใจสโมสรแล้วนะครับบอกว่าฤดูกาลหน้าตนจะย้ายทีมครับระบุว่าถึงเวลาที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงว่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่าตัวเขาก็ย้ำชัดเจนนะครับว่าเขายังมีความสุขและก็ซาบซึ้งในบุญคุณของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเสมอมาครับโดยโอนาน่าเนี่ยย้ายมาจากบาร์เซโลนาเมื่อปี สอง พันสิบห้า และตอนนี้ก็มีข่าวว่าไอ้ต่างดาวบาร์เซโลนาสนใจดึงตัวกลับไปร่วมทีมที่ถิ่นคัมป์นูด้วยนะครับ แล้วก็มีสิงห์บลูเชลซีอีกหนึ่งทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่สนใจในตัวเขาอยู่แหละครับ ก็ต้องรอดูว่าแข้งวัย ยี่สิบสี่ ปีทีมชาติแคเมรูนจะเลือกย้ายไปอยู่กับทีมไหนในช่วงซัมเมอร์นี้ จะสมใจปรารถนาหรือไม่นะครับปิดท้ายกันที่บันเดสลีกาเยอรมนีครับสอแววกลับมาแข่งในวันที่ เก้า พฤษภาคมนี้ไม่ได้นะครับ หลังจากที่รัฐบาลเยอรมันเตรียมขยายล็อกดาวน์ประเทศออกไปอีก จากปัญหาการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นี่แหละครับ โดยบิลสื่อดังของเยอรมันก็บอกว่าบันเดสลีกาน่าจะเลื่อนจากวันที่ เก้า พฤษภาคมนี้นะครับ ไปเป็นช่วงกลางเดือนคือวันที่ สิบหก พฤษภาคมแทนนะครับ และก็ถ้ากลับมาแข่งได้นะครับ น่าจะเป็นการแข่งแบบปิดสนามเท่านั้นนะต้องรอดูกันว่าสามารถกลับมาแข่งได้หรือไม่สำหรับสถานการณ์ของเยอรมันตอนนี้ครับมีผู้ติดเชื้อมากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คนนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิตกว่า หกพันสามร้อย รายแล้วนะครับและนี่คือเซอร์ภาคฟุตบอลท็อปนิวส์ครับหากชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็คลิปอื่นๆบนช่องเซอร์ภาคฝากติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ